ทุกคนอีกสักคลิปนะครับ ทุกคนครับ โอเคป่ะนี่คือสี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดลำปางภาคภูมิใจในหลวงรห้าศาล หลวงพ่อเกษมเขมิโกเป็นศาลาทุกคนแล้วก็พระพุทธนิรโรคันตรายนะฮะหลวงพ่อดำซึ่งมีแค่สี่จังหวัดเท่านั้นในประเทศนะครับเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าให้สร้างตอนสมัยคอมมิวนิสต์ลุกรานประเทศไทยหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือเท่านั้นหนึ่งเดียวก็คือที่จังหวัดลำปางก็คือพระพุทธนิโรคันตรายอีกสามภาคนะฮะก็อยู่ที่ภาคใต้ที่พัทลุงแล้วก็ ตะวันออกก็จะเป็นราชบุรีตะวันตกตะวันตกจะเป็นสระบุรีเนี่ยฮะตะวันตกจะเป็นราชบุรีตะวันออกจะเป็นสระบุรีเนี่ยสี่จังหวัดเท่านั้นสี่ภาคแล้วก็นี่คือวัดบุญญาวาสวรวิหารทุกคนบุญญาวาสวิหารทุกคนเป็นวัดอารามหลวงพรุ่งนี้จะมีทอดกฐินเรามาให้ได้นะฮะไปเดี๋ยวเราพาไปเดินชมเมืองสักเล็กน้อยแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ศาลหลักเมืองจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นเลยซึ่งหนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งจังหวัดที่นี่ที่เดียวนะฮะที่มีจังหวัดเดียวเท่านั้นที่จะมีลักษณะแบบนี้ซึ่งปกติแล้วยังไปจังหวัดอื่นเนี่ยศาลหลักเมืองจะแยกกันเป็นคนละทิศละทางกับพระพุทธนิโรคันตรายแล้วก็จะไม่มีในหลวงรัชกาลที่ห้ารองเท้าเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ อ่าเราขึ้นรองเท้าเราอยู่ที่ไหนจ๊ะระหว่างนี้ก็มองศาลหลักเมืองไปก่อนแล้วก็ศาลาหลวงพ่อเกษมเขมิโกอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นั่นอยู่ตรงกลางอะครับทุกคนแล้วก็เหลืองๆนั้นเป็นอนุสาวรีย์ นั่นเป็นมิวเซียมลำปางทุกคน นะฮะอนุสาวรีย์ในหลวงรห้า นะครับ โอเค เมื่อกี้เราขึ้นทางนี้นะรองเท้าน่าจะอยู่ตรงนี้วัดบุญญาวาสสวยมากอยู่ในใจกลางเมืองเป็นแยกหลักเมืองตรงนี้เลยแล้วก็กาดกองต้าก็ไม่ไกลแล้วทุกคนเดินลงไปเนี่ยฮะ กาดกองต้า เอารองเท้าเราอยู่ไหนทำไมหารองเท้าไม่เจอ อย่าบอกว่ารองเท้าโดนขโมย อ้ายรองเท้าโดนขโมยทุกคน เจอไหม นี่ฮะรองเท้า นี่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งประตูสี่ทุกคนพระพุทธนิรโรคันนิรโรคันตราเห็นไหมบางทีคนน่ะจะมาแต่ศาลหลักเมืองไงเพราะเขารู้จักดีว่าทุกจังหวัดจะต้องมาสักการะศาลหลักเมืองแล้วก็บางทีก็ไกล ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยจะเจอศาลหลักเมืองอย่างที่จังหวัดตรังอ่ะไปกี่ร้อยรอบก็ไม่เคยเจอเพราะว่าศาลหลักเมืองจะไปอยู่ที่อำเภอกันตังแทนเป็นเมืองเก่าทุกคน นี่ฮะศาลหลักเมืองสวยมากไปเดี๋ยวเราจะไป ชมในเมืองเล็กน้อยนะฮะนี่อยู่ใกล้กันหมดเลย นะพุทธนิโรคันตราย ยอดครับทุกคนจ้ะ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูก่อนเห็นไหมขยันถ่ายคลิปไหมยังจะมาปิดกั้นคลิปของเราอีก นี่ครับทุกคน ศาลหลักเมือง เป็นจังหวัดเดียวที่มีรถม้านะครับทุกคน นะครับ ทุกคนจ๋าถนนสนามบินที่ตรงไปข้างหน้าเลยนะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นพหลโยธินค่ะ ขวาก็พหลโยธินทุกคนโรงเรียนบุญญาวาสอยู่ตรงนี้เลยทุกคนจ๋า นี่อนุสาวรีย์พลตรีมหาอมาตย์โทเจ้าบุญญาวาสวงศ์มานิต นะฮะ เป็นที่มาของโรงเรียนบุญญาวาสนั่นเองชื่อว่าโรงเรียนบุญญาวาสก็มาจากเนี่ยครับเจ้าบุญญาวาสวงศ์มานิตทุกคน แก้วดอนเต้า เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับทุกคน วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามวัดเยอะครับทุกคนวัดหลวงพ่อเกษมขีมิเขมิโก วัดพระธาตุลำปางหลวงพระธาตุหัวกลับเคยไปหรือยังนะครับและดอยพระชงพระชานสวยครับทุกคนเมืองนี้เป็นเมืองสวย นี่จะเป็นหอนาฬิกาห้าแยกเห็นไหม The Clock Tower หน้าไปรษณีย์สมัยก่อนมีเขียนเอาไว้หมดเลยทุกคน นะครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดดอกไม้ด้วยเนาะของจังหวัดลำปางก็คือดอกทองกวาวก็ใช้ร่วมกับ ชนิดเดียวกับจังหวัดเชียงใหม่เลยทุกคน นี่จ้ะทุกคนสี่แยกถนนทิพวรรณเนี่ยฮะไปข้างหน้าเนี่ยวัดศรีชุมทุกคนที่ดังมากสวยมากทุกคนจ๋า นะครับ อันนี้จะเป็นแยกวัดศรีชุมทุกคนตรงนั้นอย่างที่บอกจะมีชานมไข่มุกอร่อยมากเลยนะเป็นคาเฟ่อยู่ขวามืออยู่ฝั่งเดียวกับวัดเอ่อศรีชุมเลย นี่ไงวัดศรีชุมก่อนถูกไฟไหม้จะเป็นแบบนี้ทุกคน วัดศรีชุม ถูก burnt burnt by fire นะฮะทุกคน เราก็ขยันถ่ายเนาะไม่มีคนดูนะบางคลิปอะเพราะว่ามันติดติดกันเกินมันก็จะปิดกั้นบางทีโดนละเมิดลิขสิทธิ์อีกเพราะมีเสียงเพลงหลุดเข้าไปใน YouTube ในในคลิป TikTok แต่ไม่เป็นไรอะช่องของเราไม่ได้คาดหวังอะไรขอบอกต่อสิ่งดีๆแล้วก็มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวตอนนี้เราก็ดีใจแล้วทุกคน นะครับ รวมสองช่องนะครับทุกคน AroyDpaimod กับไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบแต่สะกดให้เป็นนะครับบางทีหาไม่เจอบางคนจะชอบมาส่อง นะ